สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ชั่วโมงนี้เรามาเรียนวิชาประวัติศาสตร์กันนะคะคุณครูจะขึ้นเรื่อง อาณาจักรอยุธยา การสถาปนาอาณาจักรอยุธยา พระเจ้าอู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี เมื่อพุทธศักราช 1893 เรื่องกรุงเทพทวาราวดีศรีอยุธยา และเป็นปฐมกษัตริย์ในราชวงศ์อู่ทอง ในสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง ปัจจัยที่มีผลต่อการสถาปนาอาณาจักรอยุธยา 1. ความอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การเพาะปลูก 2. สะดวกแก่การคมนาคมเส้นทางการค้าและการเดินทะเล ออกอ่าวไทย 3. ด้านยุทธศาสตร์การยกทัพมาตีข้าศึก ได้เฉพาะ บางช่วงฤดูเท่านั้น ปัจจัยที่ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจและการเมืองการปกครองของอยุธยา 1. การที่มีผู้นำที่มีความสามารถ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง สถาปนากรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สองขยายอำนาจไปเขมร สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถสร้างความมั่นคงและวรรณคดี 1. การที่มีผู้นำที่มีความสามารถสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศอิสรภาพ สมเด็จพระนารายณ์มหาราชสร้างสัมพันธ์ทางการทูต ส่งเสริมกวี 2. การมีที่ตั้งเหมาะสม อยู่บริเวณที่ราบลุ่ม ล้อมรอบแม่น้ำสามด้าน แม่น้ำลพบุรีป่าสักและเจ้าพระยาส่งผลให้เกิดความอุดมสมบูรณ์การติดต่อค้าขาย 3. การมีพื้นฐานวัฒนธรรม มีการรวมตัวของแคว้นโบราณคือสุพรรณภูมิละโว อโยธยาส่งผลให้เกิดรากฐานที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง 4. การจัดระเบียบการปกครองการแบ่งหน่วยงานราชการแผ่นดินกรมท่าติดต่อกับต่างชาติกรมมหาดไทยดูแลพลเรือน กรมพระกลาโหม ดูแลทหาร กรมเวียง กิจการในพระนครบ้างคะ อาณาจักรอยุธยา เราก็จะแบ่งออกเป็นกรมท่า กรมมหาดไทย กรมกลาโหม กรมเวียง ต่างแต่ละกรมก็จะดูแล แต่ละหน้าที่ของตัวเองไป วันนี้ คุณครูได้มีแบบฝึกหัดให้หนูทำนะคะ ให้หนูทำแล้วก็โพสต์ลงใต้คลิป แล้วคุณครูก็จะเข้าไปตรวจให้ ชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ